สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของเมื่อดาวราหูย้ายราศีในวันที่ ห้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเก้า ชาวราศีธนูควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับและ คุณควรจะพึงระวังอะไรบ้างนะครับ รับชมรับฟังได้เลยนะครับสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับอิทธิพลของดาวราหูเมื่อย้ายราศีก็คือหนึ่งนะครับในแง่บวกก็คือ คุณองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นพื้นฐานในสาขาวิชาชีพที่คุณทำอยู่เนี่ยและรวมถึงกลยุทธ์ในการสร้างชื่อเสียงต่างๆการสร้างกล่องนะครับ รวมถึงการมีวิสัยทัศน์สูงๆนะครับในการที่จะต่อยอด ธุรกิจเดิมๆของคุณสินค้าและบริการเดิมของคุณเนี่ยให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ย ทำให้ครอบครัวของคุณองค์กรของคุณเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณไม่ใช่แค่มีวิสัยทัศน์ปกตินะครับคุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆเหนือชั้นกว่าคนอื่นๆอีกด้วยนะครับเผลอๆนะครับความสำเร็จของคุณจะมากกว่าที่คุณคิด ไว้หลายเท่าตัวเลยทีเดียวอีกด้วยนั่นเองนะครับ ในปัจจัยบวกอื่นๆนะครับสิ่งที่คุณอาจจะดีกว่าคนอื่นนะครับเมื่อดาวราหูย้ายราศีก็คือคุณสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นๆรอบข้างได้ดีมากๆนั่นเอง อันต่อมานะครับก็คือคุณมีศักยภาพในการหมุนเงินเก่งมากๆและมักจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชค อีกด้วยนั่นเองแต่สิ่งที่คุณ ควรจะพึงระวังไว้สักหน่อยก็คือเมื่อดาวราหูย้ายก็คือหนึ่งเรื่องของการขาดการวางแผนในการทำงานเท่าที่ควรนะครับสองนะครับอาจจะเกิดความฟุ่มเฟือยจนเกินไปจนเกินเหตุในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองหรือลูกๆหลานๆของคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับ อันที่สามนะครับคุณอาจจะ มีการขี้อิจฉาริษยามากขึ้นกว่าปกตินะครับ หรืออันต่อมานะครับที่ต้องพึงระวังก็คือบางบางเรื่องของการหวาดระแวงหวาดวิตกจนเกินไปอีกด้วยนั่นเองจบไปแล้วนะครับเมื่อดาวราหูย้ายราศีในวันที่ ห้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า ชาวราศีธนูควรทำตัวอย่างไรนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ